สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี สกิน rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย เพจ TP SEVEN รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอได้ที่เพจนะครับ เพจ TP SEVEN รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ตุ่นมากับพอยผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม ROV คุ้มสุดถูกสุดใช้เพียงแค่เลข Open ไอ ดี ที่เป็นตัวเลขล้วน หรือจะเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น พับจี Valorant Free Fire เกม Genshin Impact หรือเกมยอดฮิต เพียงแอดไลน์ได้ที่แอดเติมไวจัดอย่าลืมนะครับ ต้องมีแอดนำหน้าด้วย ตุ่นมากับพอยคุ้มสุดถูกสุดแอดมินน่ารักพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ไม่มีวันหยุด อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆ ถูกคุ้มชัวร์กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง Donut_KD ครับผม วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับ ทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ เป็นวงแหวนแห่งความรักนั่นเอง เริ่มต้นอยู่ที่ครั้งละ สิบ คูปองเท่านั้นนะครับ กิจกรรมนี้นะครับ การันตี หนึ่ง สกินทุกๆ การเล่น สองร้อยห้าสิบ คูปองนั่นเอง หรือสุ่มทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้งด้วยกันนะครับผม โอเค ไม่รอช้าผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลยนี่นะครับ พอเข้ามาที่หน้ากิจกรรมมันก็เป็นกระดานสุ่มประมาณนี้เลยนะครับผมในการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ใช้จดหมายรักนะครับ หนึ่งชิ้น หรือว่า สิบ คูปองนั่นเอง สุ่ม ห้า ครั้งก็ใช้ ห้า ชิ้นอยู่ที่ ห้าสิบ คูปองนะครับ กิจกรรมนี้นะครับผมขนเอาสกินนะครับผมมาทั้งหมด หก สกินด้วยกันนะครับ รวมไปถึงมีกรอบโปรไฟล์ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละสกินก่อนเลยว่าจะสวยขนาดไหนเนาะ สกินแรกเป็นสกินของเทวนานะครับผม สกินนี้เป็นสกินวาเลนไทน์นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าสวยงามเลย ต่อไปสกินที่สองเป็นสกินของยีน่านะครับผม เป็นสกินระดับ limited สีส้มนะครับ สกินพยาบาลสาวนั่นเองนะครับผม ต่อไปสกินที่สามเป็นสกินของอารัมนะครับผม เป็นสกิน limited สีส้มนั่นเองนะครับ อ่า นี่ก็ถือว่าสวยงามเนาะ ต่อไปนะครับสกินที่สี่นะครับ เป็นสกินของมอทอสนะครับ เป็นสกินวาเลนไทน์เหมือนกันเนาะ เป็นสกินคู่กับเทวนาถนะครับผม ต่อไปนะครับผมสกินที่ห้าเป็นสกินของล็อกซี่นะครับ เป็นสกินวาเลนไทน์เหมือนกัน สกินแจ๊สนะครับผม และสกินสุดท้ายนะครับผม สกินที่หกเป็นสกินของมูลาดนะครับ เป็นสกิน Hospital นะครับ limited สีส้มนั่นเอง อ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับหกสกินที่เรามีโอกาสได้รับนะครับ รวมไปถึงมีโอกาสได้รับรูปโปรไฟล์นะครับ เป็นรูปโปรไฟล์ของยีน่าแล้วก็รูปโปรไฟล์ของอารัมเนาะ แล้วก็ส่วนประกอบสกินอ่าของมูลาดนะครับ แล้วก็ส่วนประกอบสกินของอารัมนั่นเองกรอบโปรไฟล์ก็เป็นกรอบโปรไฟล์นี้นะครับ ส่วนถ้าเราเล่นครบ สองร้อยห้าสิบ คูปองเนาะ มันจะการันตีกล่องสกินแห่งความรักก็คือกล่องนี้นะครับผม แน่นอนหนึ่งสกินเนาะ เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงว่า เราจะเปิดได้รับ skin ที่เรายังไม่มีนะครับผมมันก็จะสุ่มให้เราว่าจะได้ skin อะไรก็ต้องมาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวในการสุ่มทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ คูปอง หรือว่าการการันตีไปเลยหนึ่ง skin แน่นอนนะครับผมก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้ skin อะไรเนาะ กิจกรรมนี้นะครับผมเดี๋ยวก่อนที่จะไปเล่นกันเดี๋ยวเรามาดู rate ก่อนเลยและกันนะครับผมนี่นะครับวงแหวนแห่งความรักตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับในการเล่นแต่ละครั้งอยู่ที่ สิบ คูปองเท่านั้นนะครับผมโอกาสได้รับกรอบโปรไฟล์อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ rate ค่อนข้างต่ำมากๆเลย skin ถาวรอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนประกอบอ่าหรือว่ารูปโปรไฟล์อยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Emoji Effect อยู่ที่ แปดสิบแปดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับผมผมจะสุ่มทั้งหมด อ่ายี่สิบห้า ครั้งนะครับผมโดยจะสุ่ม ห้า ครั้งรวดเลยทั้งหมด ห้า รอบด้วยกัน ห้า ครั้งครั้งที่หนึ่งนะครับ ห้าสิบ คูปองมาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรนะครับผมจัดไป อ่าอันนี้ก็จะได้เป็นกรอบโปรไฟล์รูปโปรไฟล์นะครับผมเป็นรูปโปรไฟล์ของเยน่านะครับผมแล้วก็มีอ่าได้เป็นส่วนประกอบ skin ของอารัมด้วยนะครับแล้วก็อีกสามชิ้นเป็นเกลือนะครับผมสุ่มห้าครั้งครั้งที่สองนะครับมา จะได้อะไรนะครับ เกลือมันค่อนข้างสูงเนาะ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย อ่าอันนี้ได้เป็นส่วนประกอบ skin ของมูลาดด้วยแล้วก็ส่วนประกอบ skin ของอารัมนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นเกลือนะครับสุ่มห้าครั้งครั้งที่สามนะครับผม จะได้อะไร skin สัก skin ไหมมาดูกันโอ้โหอันนี้เกลือล้วนๆเลยห้าชิ้นนะครับผม สุ่มห้าครั้งครั้งที่สี่นะครับ มา ครั้งนี้ มาลุ้นกันต่อนะครับผม โอ้โหได้เป็นส่วนประกอบ skin อารัมอีกแล้วนะครับผมแล้วก็เกลือสี่ชิ้นเลยสุ่มห้าครั้งครั้งสุดท้ายนะครับผมครั้งที่ห้าเนาะก็จะครบพอดีนะครับสองร้อยห้าสิบคูปอง ครั้งนี้เราก็จะได้มาแน่นอนหนึ่งกล่องนะครับผมกล่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ มาลุ้นกัน อ่านี่นะครับได้มาหนึ่งกล่องนะครับผมที่เหลือก็เกลือนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็จะไปทำการเปิดกล่องกันดูนะครับเพื่อนๆมาลุ้นกันว่ากล่องที่เราได้เนี่ย เราจะ เปิดได้ skin อะไรนะครับผมนี่นะครับมาใจจริงผมอยากได้เป็น skin ของมูลาดนะครับผมผมยังไม่มีเนาะ skin อื่นก็ยังไม่มีแต่ว่าส่วนใหญ่ผมเล่นมูลาดนะครับมาเปิดเลย มาลุ้นกันจะได้อะไรนะครับเพื่อนๆ อ่าได้เป็นของมอทอนะครับผม skin นี้นะครับเป็น skin วาเลนไทน์นั่นเองนะครับผมอ่าก็ถือว่าโอเคนะครับผมก็สองร้อยห้าสิบคูปองนะครับได้เป็น skin นี้นะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับผมได้กรอบโปรไฟล์มาด้วยนะครับผมประมาณนี้เนาะโอเคผมก็ประมาณนี้ละกันผมก็มารีวิววงแหวนแห่งความรักนะครับผมเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ คูปองนะครับการันตีสกินแน่นอนใน สองร้อยห้าสิบ คูปองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยละกันผมก็มารีวิวคร่าวๆเพื่อเป็นแนวทางละกันนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพอยต์นะครับผมบริการเติมเกมราคาคุ้มค่านะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันเลยนะครับเพื่อนๆใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับพี่ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ